ไอ้
เมื่อกี้ขวาใช่ไหมขวามีประตูซ้ายมีประตูรอบเนี้ยเชื่อกู
ขวาล่างซ้ายดีนะ คือเขามีความเป็นลูกเล่นอ่ะ
เว้ย
วิวิ วิ อ๋อหุ่นหุ่นหุ่นนี่
อ่า
อ่าเขามีความเป็นลูกเล่นว่าตัวจริงน่าจะผสมอยู่อยู่ในหุ่นเนี่ย
อ่าหุ่นหุ่น รออะไรเฮียไม่เขาบอกว่าเล่นไพ่ตัวเล่นไพ่
ตัว แต่ว่าตัวใหม่ทั้งนั้นอ่ะ เดี๋ยวเขาเป็น โอ้ยหุ่นเต็มเลยเฮีย
กูว่าตัวนั้นอะตัวที่มีไฟอะ
เออเราไปหาตัวมีไฟกันดิ
เฮ้ย
วิ วิ น่ากลัวจังเลย
<laughs> ไอ้ ไอ้เหี้ยต่อหน้าต่อตากูเลยไอ้เหี้ย
นอนตาย ก็ไปขวาดีกว่าเฮีย
เอ้ยกูยังไม่ตายเลยเพื่อนใจเย็น
เอาเออมึงผ่านดูดิ กูรอนี่แหละ
เอามาดิ เฮ้ยรออะไร มันจะมีเสียงอ่ะมันจะมีเสียงร้องอยู่มันจะ
เอาผ่านดูดิ อันนี้โดนละ
ยังยัง
เรียยังวะ
เอาเฟิร์มาดิกูไซกูโซโล่มึงบ้าปะเนี่ย
อ๋อ ไหวชิวไหวชิว
กูอะ เฮ้ยเฮียพี่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยกูกลัวนะเว้ยกูกลัวนะเว้ยเฮ้ย ร้องมีเฮียอะไรหรอตบปากแม่งหรอก
เออเออ
โอ้อยู่ในบ้านอีกพ่อมึง อืมไม่มีอะไรเนาะเอ้ย เผื่อเพื่อนมาดิ มาซ้ายเลยซ้าย
ไม่เหี้ยลงทางว่ะเฮีย
ซ้าย ซ้ายยาวเลยเพื่อนซ้ายยาวเลย โอ้ตัวใหญ่เนาะไอ้เหี้ย
มาช่วยดิมาช่วยดิ
โชว์เหี้ยอะไรล่ะ ซ้ายยาวเลยเนี่ยเพื่อน ทำไมกูตัวเล็กลงวะ ไหนวะผีเล่นไพ่ยังไม่เห็นเลย ตัวกูแล้ว
อืม
เชี่ย เฮ้ยไฟกูหมดเหรอเฮ้ย เฮ้ยกูเจอบ้านเหรอเฟิร์มมามารู้ซ้ายเลยเพื่อน อย่าหลับ ลองหาพ่ออ่ะแปรงฟันบ้างนะเหม็นปาก
เยอะเยอะ
เฮ้ยเฟิร์มซ้ายไม่มีว่ะ ประตูนี่ป่ะ
เอาไง
เราต้องหากุญแจก่อนไหมเพื่อน
จัดเลย
เฮ้ยเฮ้ย โอ้เฟิร์ม เฟิร์ม
อะไรวะ
โอ้กูเห็นละผีเล่นไพ่มึงอะ ดูดูไลฟ์ โอ้
ไม่ได้ ว่าคนละตัวกันแน่เลย
โอ้โห เฟิร์มมึงให้กูโซโล่เดี่ยวเลยนะ
เออ
มาดิท้ายท้าย
ไปไปไป กูเชื่อกูเชื่อกู
โอ้เสียงพ่อมึงตาย
มึงตายเหรอ
ไม่ไม่ไม่ ว่า สวดทำไมอะไร
เดี๋ยวผีเป็นให้
โอ้เฟิร์มกลัวจริงเพื่อนมึงมึงมึงพูดให้กูเป็นกำลังใจกูได้ไหมเพื่อน
กลับมาดิกลับมาดิกลับมาดิ
อ่า อ่ามาดิ
อ่า
หายต่อหน้าต่อตากูนะเฮีย เฮ้ยเฟิร์มมาดิ
มาเฮียกูไม่มึงไปไกล
กูกลัวเนี่ย กูกูกูเข้ามา
กลับมาดิกลับมาดิ
กูใส่หูฟังข้างเดียวแล้ว เจอ โหเฮียอะไรเนี่ย
มึงโชว์เลยมึงโชว์เลย เดี๋ยวสำรวจเขามีความสำรวจ
รออะไรอะอะไรนี่ เฮ้ยเสียงอะไรวะ เฮ้ย
ไม่มีหรอกเชื่อกู
อะไรอะเดี๋ยวเดี๋ยวดูเหมือนว่าด้านล่างจะเป็นสถานที่เดียวที่ฉันสามารถลงแม่งเลย ขวากูว่าขวา เซนบอก มืดจังวะ อ๋ออาจจะไม่ใช่
เหี้ย
โอ้ฟื้นไม่กูเล่นคนเดียวเฮ้ยโอ้ยโอ้กูนึกว่าเสียงผีเสียงมึง ไหนกูสำรวจ
เอ้ยเขามีความเขามีความขึ้นได้นะ
อะไรนี่ เฮ้ย หนีออกจากโรงแรมอะไรอ่ะเฟิร์มมึงอยู่ไหนมึงอยู่กูปะนี่
อยู่เหี้ยอะไรกู
โหแม่งกูโซลี่เดี่ยวกูหัวใจกระบายไอ้สัตว์
มึงโชว์เลยมึงโชว์เลย
ไหนหนีออกจากโรงแรม
เย็ด
มาดิมามามาดิต่อต่อ
เดี๋ยวเขา
มึงมึงเกมมึงเข้ามาดิได้แล้วเนี่ย
เย็ดออก เย็ดเย็ด
โหดจัดโหดจัดมามา แบดบาย
เป็นจะเป็นจะ
เชี่ย กลัวจริงนะเว้ยเฟิร์มกลัวจริงนะเว้ย เอามึงเข้าเกมมาดิ
เย็ดเป็นว่ะ
เฟิร์ม ฮะ
เฮ้ยเย็ดผ่านแล้วว่ะ
กูผ่านแล้วกูผ่านแล้วเป็นไง เชี่ย เริ่มเริ่มต้นอาจจะไม่สวย
เย็ด เหี้ยผ่านแล้วว่ะ
อ่าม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 า
มามามา
เฮ้ย มึงได้เสียงปะ อะไรเสียง
เยี่ยหลายห้องเขา
มันบอกมันบอกให้เราหนีออกจากโรงแรมเพื่อน เฮ้ย
อันนี้
เฮ้ยเช่ย
เขามีความเขามีความมีเสน่ห์เมื่อกี้เขามีความมีเสน่ห์ อ่า
อ่าเสน่ห์พ่อเสน่ห์แม่
เขามีความมีลูกเล่นเขามีความมีลูกเล่นนะเมื่อกี้
พ่อ กูยังไม่เห็นตัวเลย ให้
เอ้ายายเอ้า
เอ้า เชี่ยอะไรเนี่ย
อ๋อช่วยอ่ะ
นี่คือสิ่งที่เธอทำอยู่อะไรนะนะแล้วไงต่อ
อะไรวะ Who she use that max it
ชิโย เออ
I don't
คุณอาจจะยังสงสัยว่าเธอคือใคร ฉันก็ไม่รู้เหมือน กัน
I don't know yeah
แต่สิ่งที่ฉันรู้คือ
that's
บุคคลชั่วร้ายอ่า โดนผมกำลาบอะเอาตรงอะ
อ่ามีความแบบ
อืม ไม่เท่าไหร่
ญี่ปุ่น
มันเกี่ยวกับ
อ่าอะไรญี่ปุ่น
ตำนานญี่ปุ่น ฉันเคยได้ยินมาฉันไม่ได้จดจำอะไรมาก
อ่าประมาณญี่ปุ่นนะ
แต่ฉันรู้ว่าเธอสามารถพาคุณ ไปที่ไหนก็ได้ตามที่เธอต้องการ เฮ้ย
you
<coughs> มันจะพากูตายเปล่า
you think
ในที่สุด ผู้ที่ถูกเล็งไปโดยเธอจะตกอยู่ในความวุ่นวาย ผมไม่กลัวครับยาย ฉันมั่นใจว่าตอนนี้คุณได้ฟังเสียงเลียนแบบของเธอแล้ว
เออ
เสียงเป็นยังไงอ่ะ ไม่รู้นะ อ่ะ Happy
เออจริงนะ
อะไรอ่ะฉันอยู่ที่นี่มานานเกินไปคุณไม่สามารถหลบหนีฉันได้ฉันได้ลองหลายครั้งแล้วอ๋อหมายถึงหลบหนีเออแล้วมึงก่อนที่มึงจะบอกกูนะยายนะมึงลุกขึ้นเองให้ได้ก่อนนะ
อ๋อ เออแม่งพูดไม่หยุดเลยเว้ยเอ้ยรีบ
เออ
เอาชิบหายละ
เฮ้ย
อ่าชั้นสองนะ อ่าชั้นสองเนาะ
ชั้นกูว่าชั้นหนึ่งเพื่อนโอ้โหมืดตึ๊บเลย
กลับไปทางเดิมดีกว่าเนาะ
เออ
กลับไม่ได้ด้วย
เฮ้ยเฮ้ยเพิ่มตัวอะไรวิ่งผ่าน
เฮ้ยเขามีความมีลูกเล่นนะ
เวียนพ่อ
เนี่ยเขามีความมีลูกเล่นนะ
อย่าตกใจนะ กูกั้นอยู่
ไปวิ่งใส่ไปวิ่งใส่เลยเว้ยเนี่ยควายควาย
อืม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 เปิดประตูดิเผื่อเผื่อมีอะไร
อย่าไปโกงอย่าไปเชี่ย
กูกั้นกูกั้นกูกั้น
วายวายอุ้ยเขามีความเอ้ยเมื่อกี้เขามีความเล่นดนตรีนะ
เฮ้ยไอ้นี่หรือเปล่าไอ้เล่นไพ่หรือเปล่า
เฮ้ย อ่าเขามีความเป็น The Flash อ่า
เฮ้ยมันไปทางนู้นมันไปทางนู้นเราต้องไปทางนี้
เขามีความเป็น The Flash กูว่าอีกสักหน่อยว้ามาตรงนี้อ่ะ
โอ้โคตรแม่งไอ้ทางตัน
ตามต้องตามไปเปล่า เฮ้ย ไว้เห็นอะไรไหมจ๊ะ เฮ้ยเขามีความแบบมาเล่นดนตรี
เอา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 
กูไม่ใช่
เอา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 กูตีนะกูตีนะเอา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 หนีหนีเอาเอา
กูไม่ใช่ละ ผีไม่ก็ตีหน่อยเหี้ย
เอาเอาไอ้เหี้ยเอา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 
วิ่งยาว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 กู
เอาเฮียนะเฮียนะเฮียนะเฮีย
อันนี้มีความดีนะเฮ้ย
เอาแล้วตามกูทำเฮียเลยเนี่ยเอาเอาเฮียนะเฮียนะ
โอ้โห
เอาเอาเอา
แม่งเราวิ่งเราวิ่งไม่กวนสตีนอ่ะวิ่งกวนสตีนเจ็บ
เออ เฮ้ยเอ้ยรอก่อนรอค่อยๆเดิน
อ๋อเหี้ยทาง
สแต stamina ไงสแต
ไอ้นี่นี่มามามานี่นี่นี่ รีบไอ้สัตว์
เฮียนะเฮียนักนะไอสัตว์เฮียนะนะเจอกู
เออสวย ไอ้เหี้ยมีความมีความแบบวิ่ง
เฮียนะ เฮียนะนะ
วิ่งชนกำแพงวิ่ง
เจอกูนะเฮียนะนะ
ไอ้เหี้ยมีความวิ่งชนกำแพงเมื่อกี้
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยนี่ไง อ่า
อ่าฮ่า
กูไม่รู้หรอกคือเหี้ยอะไร
ไอ้นี่ไงเราไป ตรงไปใช่ไหมแล้วแล้วเราเลี้ยวเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาตรงเสร็จปุ๊บ
จะจุด จะจุดตรงไหน
เลี้ยวซ้าย เลี้ยวซ้าย ขวา
ขวา ลองโชว์ดิจำจำต้องวิ่ง
โอเคจำได้จำได้เฮ้ยดูใหม่กัน ตรงไปอันนี้เราตรงเราตรงไปปุ๊บ
อ่า
ซ้าย ซ้ายปุ๊บ ตรงไปแล้วก็ซ้าย ซ้ายแล้วก็ขวาแล้วก็ตรงตรงยาวตรงยาวเสร็จแล้วก็ซ้ายแล้วก็ขวาแล้วก็ซ้าย แล้วก็ขวา
อ่า
อ่าใช่ป่าวประตูอยู่ตรงไหนประตูอยู่ตรงนี้ป่ะข้างบนขวา
ไม่โชว์เลยไม่โชว์เลยไม่โชว์เลย
ไป
โชว์เลย
อะไรก่อนนะซ้ายเหรอ
ซ้ายแล้วก็ขวา แล้วก็ซ้าย
ขวาไอสัตว์
ขวาเหรอ อ่ะ
เชื่อกู เอ้ยอย่าวิ่งเยอะเอาไปหนีเอาไปหนีอย่าวิ่งเยอะ
เดิน stamina โอเค อ่าเขามีความกระพริบนะ
เฮ้ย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 อะไรอ่ะ
อะไรวะ
อะไรอ่ะ
มึงกลัวเหี้ยเหรอ
เอา
มันมันจะมาเหรอ
มันมัน
เว้ยกูรู้เลยล่ะ
เอาเฟิร์มหายมัน jump scare ใส่กูเมื่อกี้
ไอ้เหี้ยเลย
โอ้
อุ้ยเขามีความวิ่งเล่นนะเขามีความวิ่งเล่นนะ
โอ้ โอ้ย
โอ้โห
ตรงแล้วอันนี้ตรงยาวตรงยาว
เดี๋ยวเลย
ตรงยาวจำได้
เดี๋ยวไปกู
เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะ
อุ้ยเขาอุ้ยเขามีความยืดเขามีความยืดยืดเส้นยืดสายนะเมื่อกี้
ความ ความความยืดยืด
เมื่อกี้เขามีความยืดเส้นยืดสายอ่ะ
เชี่ย เชี่ย
อ่าเขาเมื่อกี้เขามีความยืดตัวนะ
เชี่ยอะไร
อ่า
อ่า
เขาเปลี่ยนจากเล่นดนตรีเป็นยืดตัวนะทีนี้
เฮ้ย เฮ้ยแล้วตรงตรงไปเสร็จแล้วก็ต้องซ้ายเฟิร์มเดี๋ยวหลบก่อนหลบก่อนเราต้องไปซ้ายเราต้องไปซ้าย
อุ้ยเขาเขาเขามาต้อนรับหรือเปล่าอุ้ย
อุ้ยพ่อมึงตาย
อุ้ยมาเลยจ้า
อ้า
มาเลยจ้า
อ้าอ้ากลัวจังเลย
จิกรูจิกรู
จุกรูจุกรู
วิ่งวิตูนวิ่งวิตูนวิ่งวิ่ง วิ่งวิตูน
เฮ้ยเมื่อไหร่มันจะเลิกตามเราวะเหี้ย
วิ่งมั่วเลยวิ่งมั่วเลย
มึงว่าเหี้ยอะไรคิดคิดอยู่เนี่ย
วิ่งพี่ตูนวิ่งพี่ตูนมันตามไม่หยุดเลยเว้ย ไอ้เหี้ยตามไม่หยุด ชิบหายแล้วคน stamina กูหมดวิ่งพี่ตูน มันตามอยู่ไหม วาย ไอ้เหี้ย
ตายทำไมวะ
สัตว์เอ้ย
เฮ้ยแล้วมันทางไหนเนี่ย
มึงโดนยัง
ทางไหนวะเอากูวิ่งเป็นวงกลมไอ้เหี้ย
วิ่งพี่ตูนวิ่งพี่ตูนเฮ้ยเอาผ่านแล้วเหรอ
อ่ะก็นะก็ไม่พูดเยอะนะก็พี่จำทางได้พี่บอกแล้ว
เย้ เย้ เฮ้ยเย้ออกได้แล้วว่ะ
กูบอกแล้วกูแบกเออ อะไรอีกเนี่ยอะไรอีกเนี่ยอะไรอีกกูกลัวขี้หดตดหายกูเยี่ยวเหนียวหมดเลยเหี้ย
เฮ้ย ใน สถานที่แปลกๆเวร์แอมไอ
ตอนนี้ฉันอยู่ไหนฉันอยู่ที่ไหนอ่ะจอนฉันอยู่ที่ไหนจอน
อยู่ที่ไหนอ่ะ ประตู open หรอ
เฟิร์มตอนนี้ประตูอะไร
อุ้ยเขามีความประตู ไม่จบแล้วอ่ะ
อ่า อะไรที่ต้องเป็นฝันละ
โอเคครับก็
โอ้แล้วจบจบกันเดี๋ยวเข้าเข้าจบกันนะ
จบเรียบร้อย
โอ้ได้ achievement นะครับท่านผู้ชม
เย้เอทีเมนนี่จบแล้ว
อ่า
โอเค
เฮ้ยเช็ดแม่เย็ดเอ้ยสัตว์
อ่า ไม่งกว่าจะจบไปเฮีย เนี่ยคือจบแล้วเนี่ย
อะไรอะ
จบเลย
น้ำเงินอะไรของมึงอี
อ่ะเขามีความสั่นไหวเขามีความมีแบบแผ่นดินไหว
เอาอะไรเฟิร์มเอาอะไร นั่นนะ
Return lobby อ๋อ return lobby return lobby
อ๋ออ๋อโอเคโอเคสัตว์กูก็
จบจบเลยจบเลยเออ
จบเลย <sighs> รอดอ๋อ
เอ้ยไม่ไม่อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง return
เอ้า
อ๋อเหี้ยมึงไม่มึงไม่แบบจบแล้วก็เห็นฉาก
เออ
end of chapter เหรอ
ลืมว่ะ ไอ้เหี้ย
เออช่างแม่งช่างแม่งไปจบอยู่หน้า นะ
เนี่ยตรงกะโหลกตรงเนี้ย
โอเคผมก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะ
โอเคครับ ก็ขอบคุณที่รับชมรับฟังกันดูมานะครับ
กว่าจะจบใช้เวลาค่อนข้าง
ก็ ตอนนี้ก็ประมาณตีหนึ่งกว่าๆแล้วครับ เมื่อกี้ก็รู้สึกว่าเยี่ยวเหนียวมากครับเป็นเกม
โอ้โห
horror ชีวิตแรก เอ้ยเล่นครั้งแรกนะครับโลของ Roblox ผมไม่เคยแบบ เล่นแบบอย่างนี้มาก่อนเลย รู้สึกตื่นเต้นมากแล้วก็ เฟี้ยวมากครับ ถึงแม้แบบ
จริงครับ
แต่มันก็ไม่เท่าไหร่ผมให้เลยแบบ สองคะแนนครับมันไม่เท่าไหร่ตรงอ่ะมันก็ไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่ครับ
จริงครับจริง
เออ ผมบอกเลยมันไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่โอเคครับก็ใครที่
ไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่
ครับไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่ครับก็ใครที่ดูถึงตอนนี้นะครับก็ขอบคุณนะครับที่ยังติดตามรับชมเราตลอดนะครับ
โอเคครับ
ก็ ขอให้ทุกคนก็สุขภาพแข็งแรงเหมือนเดิมครับอย่างคลิปเดิม ใช่ครับใช่แล้วก็ ขอขอบ่นนิดนึงนะครับบ่นนิดนึง กับการที่เออ
อ่า
เราสามารถเติบโตไปกว่านี้ได้ครับช่องเรา ก็ขอบคุณทุกคนทุกท่านนะครับ ครับไม่มีอะไรพูดเยอะกว่านี้แล้วครับก็ เอาเป็นว่าขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับการไลฟ์สดครั้งนี้จะเป็นเกมอะไรต่อไปคุณทักมาได้นะครับ ว่าอยากให้ผมเล่นเกมอะไร ต่อไปก็จะเป็นเกมผีนะครับเอ้ยเฟิร์มรอบรอบหน้าขอเกมผีนะแต่แบบอะไรเวลาพูดแล้วมันมีเสียงอะ
อ่า
พูดแล้วผีมา
โอ้อันนั้นน่าจะเป็นเกมไม่ใช่ Roblox ละอันเนี้ย
เอาไม่ Roblox ของ Roblox ก็มี
ใช่เหรอ
เออ ของ Roblox ก็มีเพื่อน ครับก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ
อ๋อผม
Bad Boy